สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพนุชก็มาถ่าย วิดีโอ ไข่แม่มดนะคะ ได้เห็ดไข่แม่มดมาเยอะเลยเนี่ย ดูนะคะ แล้วก็ได้บลูเบอร์รี่มาหน่อยหนึ่งไปตักบลูเบอร์รี่มาได้หน่อย แต่ยังเอาออกไม่หมดนะคะ ยังมีอยู่ในถุงอีกเท่านี้แหละ วันนี้ป้าพนุชก็จะ ได้เอาเห็ดตัวนี้มาล้าง แล้วก็จะเก็บแช่ตู้เย็นไว้ก่อน พรุ่งนี้จะทำ วันนี้ไม่มีเวลาทำกินเลย ว่าจะกินนะ เขาบอกว่ากินได้ ป้าก็ศึกษาดูแล้ว เขาบอกกินได้ ป้าก็จะกินเนาะ <laughs> คงไม่เป็นไรนะ ได้มาหลายไข่เลย ตอนที่ป้าเอามา คุ้ยมาจากดินเนาะ มันจะมีรากอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยทุกคนดู รากอยู่ตรงนี้ก็มี และดินมันก็จะถม หมดเลย ป้าเข้าไปศึกษาดูใน YouTube เห็นเพื่อนๆเขากินกัน เขาทำอาหารกิน อาหารจานเด็ดด้วยนะ มันน่ากินด้วย ดู พอข้างในของก็น่ากิน ป้าเข้าไปดูอีกคนนึงของพี่ YouTube ก็ทำไว้ เขากินเขาผ่าข้างในเนี่ย เขาผ่าข้างในแล้วเขากินขาวๆเขาไม่โดยไม่ต้องไป ผัดไปต้มไปแกงอะไรเลย แต่อีกคนนึงอ่ะ เขาเอาไปทอดกระเทียม แล้วก็ กับออยอ่ะ ก็เอามากินได้ ก่อนจะกินทุกคนก็ต้องศึกษาก่อนนะจ๊ะ ไม่ใช่กินมั่วๆ ป้าศึกษาแล้ว ป้าถึงจะกินไง ทุกอย่างป้าศึกษาก่อน ไอ้บลูเบอร์รี่ก็เหมือนกัน เมื่อก่อนป้าไม่กินนะเนี่ย ป้ากลัว ตายเหมือนกันนั่นแหละบลูเบอร์รี่เนี่ยเขากินกันป้าไม่กิน พอเข้าปีนี้นะป้าเข้าป่าเข้าไปตักเลยไม่อายคน <laughs> เขายืนดูพวกฝรั่งเขายืนดูกันใหญ่เลยเฮ้ยทำไม ยายคนนี้มาตักบลูเบอร์รี่วันเว้นวันวันเว้นวันมาบ่อยจังแต่ป้าไปตักวันละโล2 โล3 โลบางทีก็ได้4 โลเนาะไม่ได้เอามาเยอะ เนี่ยวันนี้ได้มาประมาณสัก4 โลได้ แต่เห็ดนี่ก็เยอะ เยอะเลย ในป่าก็ยังอยู่เยอะเลยนะคะเนี่ย ป้ามาแค่นี้ กล้ามาเยอะ ปล่อยให้เขาขึ้นใหม่ไง เขาจะได้ขึ้นใหม่ปีหน้า จะได้มีเชื้อ เอามาก็กินไม่หมดหรอกคนเดียว ป้าเข้าไปดูใน Google นะ มีเพื่อนๆเอาเนี่ย เอาที่มันเป็นเมือกๆเนี่ย ที่เป็นเหมือนกับ oil เป็นเจลนะคะ เขาเอาไปทาหน้าเขาบอกว่าตึงมาก วันนี้เห็นที่ YouTube เขาทำเนาะป้าก็ไม่กล้ายังไม่กล้าเอา ที่ไปทาหน้าเนาะป้ายิ่งแก่อยู่แล้วเดี๋ยวหน้าเละตุ้มเป๊ะไม่ได้ กินนี่เราต้มก่อนอะไรก่อนลวกก่อนทอดก่อนอย่างเงี้ย เห็ดอะทุกอย่างต้องทำให้สุกก่อนก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่าไปกินดิบ แล้วก็ต้องไปศึกษาด้วยนะคะว่าเห็ดตัวไหนกินได้กินไม่ได้ อย่าไปกินมั่วนะคะ อันตรายนะคะ ทุกเห็ดต้องเข้าไปศึกษา ป้าถึงขั้นกับไปซื้อหนังสือมาดูเลยนะคะ เอาหนังสือมาดูหัวหนึ่งเลย ว่าเห็ดตัวนี้กินได้ไหม มันมี กี่ดาวกี่ดาว นี่เขาว่า2ดาวหรือดาวไม่รู้เนี่ย แต่นี่ตัวนี้เขาว่าดาวหนึ่ง ดาวเดียวก็กินได้ ถ้าไม่มีดาวก็คงกินไม่ได้เนาะ เพื่อนๆเขากินกันเขาคงไม่โกหกหรอกก็เขากินให้เห็น ทุกวันนี้เขาก็ยังมีชีวิตอยู่เลย แต่เราอ่ะ กินได้ บางคนก็กินได้นะคะ บางคนก็กินไม่ได้ มันอยู่ที่คนด้วย เพราะว่าของทุกอย่างต้องกินให้สุก ต้องทำให้สุกก่อน อย่ากินดิบ เห็ดอะไม่ว่าเห็ดอะไรทั้งนั้น แล้วก็เข้าไปศึกษาให้ดีนะจ๊ะทุกคน เห็ดไข่ เห็ดไข่แม่มด เต่งมากเลย เต่ง รากเขาจะอยู่ตรงนี้นี่ ยังไงป้าก็ขอฝากกดติดตาม ให้กำลังใจป้าหน่อยนะจ๊ะทุกคน สวัสดีค่ะ